ถ้าเราลืมตาเมื่อใด เราอยู่ในบ้าน เราก็อาจจะไม่ได้เห็นสีเขียวเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเราออกไปนอกบ้านปุ๊บ ตามถนนหนทางต่างๆ สีที่เราเห็นมากที่สุดก็คือสีเขียว สีเขียวเห็นแล้วมันก็ชุ่มชื่นหัวใจ นอกจากชุ่มชื่นแล้ว ถ้าเรารับประทานผักที่มีสีเขียว ก็ได้ประโยชน์ ใช่แต่อย่างเดียว หลายอย่างทีเดียว อย่างเช่น ได้ ได้อะไร พวกฟลูออไรด์ก็ผักใบเขียวนะ ทั้งธาตุเหล็ก ทั้งแมกนีเซียม ทั้ง ทั้ง เอ่อ พวกโพแทสเซียม หรือกระทั่งซีลีเนียม สังกะสีก็ผักที่เป็นสีเขียวๆ ถ้าเขียวเขียวเข้ม นี่สิ ก็คือวิตามินเอสูง พวกสีเขียวเข้ม เช่นบรอกโคลีอย่างนี้สีเขียวเข้ม ถ้าหากว่าเราหมั่นรับประทานผักสีเขียวๆ มันไม่ขาด เราจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แถม แถมอีกสีหนึ่ง อ่ะ อันนี้สีอะไร สีแดง สีแดง พริก พริกนะ เนี่ย ใส่อันนี้จะไม่เห็นแดงเนี่ย พริก เราซื้อมา เราทานไม่หมดหรอกทีเดียว เราล้างแล้วก็ให้ดีก็คือใส่ถุงเอาไว้ อย่าไปปลิดขั้วของพริกออก มันจะทำให้เน่าง่าย เวลาเราทำกับข้าวค่อยปลิดขั้ว